เจอน้องเสื้อแดงอีกแล้ว อ่ะอุ้ย คนละห้องเพื่อนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน หัวเริ่มอุ่นแล้ว ยังไม่ชนะผีเลย เล่นมาสองชั่วโมงแล้ว มา ลืมอัดด้วยก่อนหน้าเนี้ย จะให้ดูความ ความโกงของผี ผีเสื้อแดงกับผีหัวฟู แล้วก็ผีไอตัวขาวๆแขนยาวๆอีกตัวหนึ่งอะ โอ้โหโคตรเกรียนเลย ไม่ชอบเลยสองตัวสามตัวเนี้ย เกรียนตรงไหนจะมาดูนะครับผม ไอ้เพื่อน นายตั้งป้อมตีช่วยเราเลยนะ ข้างล่างไม่มีคนนอนดีแล้ว อยู่ไหน ทักทายใครยัง ไปเกาประตูห้องไหนเนี่ย ไอ้เพื่อนหลับสบายหลับ <laughs> ลิ้นพันกันเลยทีนี้ หลับสบายไหม ไหนอะเอ้า อ๋ออยู่นี่ โอ้ยน้องเสื้อแดง เรามาดูความเกรียนของผีตัวนี้ แล้วก็จะตีแช่ไปอ่ะ มันไม่ตีแช่ รอบนี้ไม่แช่ ไม่ตีแช่เอาเวลเหรอ น้อง เฮ้ย ไอ้เพื่อน นอนสบายดีไหมเพื่อน สักหน่อยก็จะมีผีไปขย้ำหัวนะเพื่อน เริ่มตีแช่แล้วเวล เอ้ย อ้าว คืออะไรอ่ะ คือต่อให้ก่อนเหรอ ใช่ไหม ก่อนหน้านี้คือแพ้เยอะไง ไม่ชนะเธอเลย ใช่ไหมน้องเสื้อแดง กดมาหกเกมก็เจอหกเกมเนี่ย น้องเสื้อแดง ไม่เจอตัวอื่นเลย เกาแช่ไหม อยู่ไหนล่ะ ตีช้าแล้วก็ตีเร็วขึ้น เวลสามแล้ว เรียบร้อย ตีแช่แล้วทีนี้ น้องก็ตีแช่แล้ว ไปอัพบ้านดีกว่า อยู่ไหนอะ นั่นไง อยู่ใกล้ประตูด้วย เรียบร้อย คนแรก บ๊ายบาย นี่แหละครับผม โอ้ย เอาว่ะ โกงความตายก็มาว่ะ อัพประตูแล้วเด้งเลือดอะ ก็ตีแช่ ก็ตีแช่แล้วเขาก็จะแบบ เกรียน เก่ง ไม่ใช่เกรียน เก่ง เก่งเลยผีอะ ตีแช่ แล้วไม่ตั้งป้อมปืนไว้นี่คือแบบ งานหยาบ ตีแช่แล้ว ผีขยับหัวคนแรก เรียบร้อย ไปแล้ว เพื่อนเราคนแรกเลย ป้อม ถ้าอัพประตูเราไม่เอาผีเนี่ยผีก็จะทำอะไรเราไม่ได้ท่องไว้ เฮ้ยเวลสี่แล้วเหรอ เริ่มตั้งป้อมแล้ว ตั้งแล้ว ตั้งชื่อเกมด้วยต้องรีบเล่นแล้ว จังหวะนี้ ให้เพื่อนเป็นตัวล่อไว้ เพื่อนเพื่อนเราของฟูอยู่นา ผีก็จะเป็นคนที่สามไม่ใช่คนที่สองเรียบร้อย ไปไหนต่อ โอ้ เอาเขาเก่งเกินอ่ะ คนที่สาม แค่ไม่ไปไหนบ้านก็แตกเองประตูก็แตกเองใช่ไหม ใครต่อใครไล่ต่อไปเราเหรอเราใช่ไหม มาหาเราใช่ไหม ไม่ เอาประตูก่อนแล้วกัน เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมานะ พอเหอะเลิกตี เลิกตีนะน้องนะเลิกตีเลิกตี พอแล้ว พอยัง กะจะเอาให้แตกเลยใช่ไหม พอเถอะ ร้องละพอเถอะเอ้ย เรียบร้อย เพื่อนไหวไหมเพื่อน เฮ้ยเขากลับมาตีเราอีกอะ กลับมาทำไม ไม่ต้องมาแล้วพอ พอไม่ต้องมาแล้วพอ โหเวลหกแล้วด้วยอ่ะ ไม่น่าจะไหวอ่ะผมน่าจะแห้งแล้วแหละจังหวะนี้ พอยัง พอใจยัง เออเออไปไปก่อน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 นะไปก่อนนะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา เฮ้ย ขาดเท่าไหร่ห้าร้อยเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวตกคนเดียวแล้วทีนี้ ดีละที่ถูกแล้วที่อัพต้อมเอาตัวมา ตู้เย็นตู้เย็น เย้ยตู้เย็นอยากได้ตู้เย็นตัวเนี้ย ตู้เย็นมาแล้ว อุ้ยทำไมตีแรงยังอ่ะ จี จีผีขย้ำหัวโอเคเดี๋ยวไปต่ออีกเกมนึงแล้วกัน ไม่ไหวเจอน้องแดง เหลือจะเชื่อฮะ เจอน้องแดงอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ก็เหลือเหลือรอดคนสุดท้าย เจอน้องแดงอีกแล้วไอ้ผีขี้โกง ผีขี้โกงไอ้ผีขี้โกง เดี๋ยวจะไม่ค่อยไปดูคนอื่นแล้วกัน พยายามอัพบ้านดีกว่า รอบนี้เราก็เจอน้องแดงนะรอบที่แล้วก็เจอน้องแดง เจอน้องแดงนี่แหละมาดีทักทายเราก่อนเลยใช่ไหมโอ้โห เกินต้องตั้งป้อม แล้วก็ตีไม่แตกแน่นอนครับ ตีแช่เอาเวลเลยนะ ตีแช่เอาเวลเลยนะ ตีแช่เอาเวลไว้ แล้วก็เวลสอง นั่นเวลสองแล้ว เวลสองแล้วทำไง อัพบ้าน อัพบ้านก่อนอัพเตียงกับประตู เตียงกับประตูเราต้องนำเวลเวลผี ต้องเลือกเตียงตีห้องเดิมอีกเหรอ เวลสามแล้วเอเวลจะเวลสามแล้ว ไม่ตีเร็วงี้ดิ เรียบร้อยเพื่อนตีผีขยับหัว ห้ามมาแช่นะตีแช่ไม่ไหวเนี่ย ตีคนไหนตีคนนี้ คนที่สอง ความโกงของน้องเสื้อแดง แล้วก็มาเกาของน้องต่อใช่ไหม มันก็ทนทานอยู่ เขาทนทานอยู่ตอนนี้ ไม่น่าจะทนทานผีขย้ำหัวไปอีกหนึ่งคน น้องเขาตีแช่น้องเขาไม่ไปห้องไหนเลยคือกะเอาให้แตกรวดเดียวเลย อย่างนี้เกมจบเร็วนะ <laughs> หัวจะไหม้แล้วนะ เล่นมาให้ไม่ชนะเลยนะเนี่ยแดง เออเหลือสามคนแล้วทีนี้เหลือสองคนแล้ว <laughs> ไอ้ขี้โกง แต่เราคนเดียวอีกแล้ว จะไหวไหม ไม่น่าจะไหวอะผีเวลสี่แล้วด้วย สู้เท่าสู้เท่าที่เท่าที่ไหวแล้วกัน เพราะว่าไม่น่าจะไหวแล้วแหละ มา ไม่ใช่น้องเสื้อแดงแล้วตาเนี่ย ตาที่สามเนี่ย น่าจะไหว น่าจะไหวนะ สองรอบก่อนหน้านี้ก็จะตัดรวมกับคลิปนี้เลย ไอ้รอบนี้แล้วกัน รอบที่สามเนี่ย รวมไปเลย มาดูความแตกต่างของผี นี่เราเจอผีคุณยาย เขาคือผีคุณยาย คุณยายหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะคุณยายนั่นแหละ ผีคุณยาย อย่าเพิ่งมาเกาห้องผมนะ ไปห้องอื่นก่อนนะ เขาไปทำอะไรเมื่อกี้ไม่มีคนนะ อืม โอเค ยาย ยายอย่าตีแค่นะคุณยายนะ คุณยายผมมองไม่เห็นหลอดเลือด ประตูอ่ะคุณยาย คุณยายพอยังคุณยาย คุณยายพอยังคุณยาย พอได้ยังคุณยาย คุณยายพอได้ยัง มองไม่เห็นเกตอ่ะเออ มา ตั้งตั้งไว้เยอะๆเลยเนี่ยมาดิ จะไหวไหมรอบ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี่ผมก็เล่นมันมาเกือบสองชั่วโมงนะ เออ เจอน้องเสื้อแดงหกเกมติดเลย รวมกับเนี่ยสองรอบที่แล้วก่อนหน้านี้ คือเขาตีแค่ตลอดอะคือไม่ไหว เพื่อน สบายไหมเพื่อน มีคนมารบกวนใช่ไหม ไม่ใช่คนดิผี ประตูต่อ พื้นที่อะไรก็บอกนะพี่ผีไอ้คุณ ยายคุณยายผี อู้ ไปไหนต่อ มันจะมีผีเสื้อแดงแล้วก็ผีผู้ชายใส่ชุดสีขาว แล้วก็ผีหัวฟูฟูผู้หญิง คือเกรียน เกรียนมากตีแช่มากไอ้สามตัวเนี้ยคือไม่ไหวอ่ะ ไม่เคยชนะมันเลย ไงเพื่อน โอ้นายเห็นเราตั้งป้อมปืนเยอะนายก็ไม่ตั้งต่อเลยใช่ไหมนายก็เลยแบบ ดองตังไว้อัพเตียงอัพประตูอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย นะ จะเอางี้ใช่ไหม ก็ไปห้องไหนต่อ โอ้ยเดินเร็วเกินเดินเร็ว อ่าเขาสบายเลย มีการโยกมาตีผมต่อด้วยนะ เวลสี่แล้ว อดี ประตูสู้อดี อดีคุณยาย ตู้ ตู้เกมตู้แรกไปเลย ตู้เกมตู้แรกไปเลยอุ้ยเขายงบวกสิบหกแล้วเงินเขาพอแล้ว เนี่ยเวลประตูเราก่อน ถ้า ถ้าเวลประตูเรานำเวลเวลผีนี่ผีเขาจะตีไม่เข้านะ เนี่ยไม่ใช่ดิเออว่าประตูนำนำเวลผีอะ มันเป็นระดับระดับไปเรื่อยๆอะ <laughs> เออตั้งข้างบนด้วยเดี๋ยวป้อมปืนอ่ะ จะได้ช่วยกันยิง เราจะได้อยู่รอดเพื่อน เข้าใจไหมเนี่ยเราจะได้อยู่รอดด้วยกัน ผมต้องอัพประตูนะไม่อัพไม่ได้ เอ้าคุณยายไปไหนแล้ว อุ้ยฟูฟูฟูเริ่มฟูแล้วแต่ละคน โอ้โห เป็นไงพี่ชายนอนหลับฝันดีไหม ของฟูเลยนะพี่อ่ะ ของฟูเลยนะพี่เอ้า ผีคุณยายไปไหนแล้ว นี่ไงผีคุณยายเวลสี่อยู่เลยอ่ะ แต่เพื่อนเราของฟูแล้วนะ เลย มาเลยคุณยาย ผมไม่กลัวคุณยายแล้ว ของผมเริ่มฟูแล้วคุณยาย คุณยายอยู่ไหน อ้าวอ้าวอ้าว ชนะปะเนี่ย ชนะเรียบร้อย ชนะตาแรกในรอบสองชั่วโมง <laughs> โอเคครับผม เจอไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย